สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกศิษย์ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาบอกความหมายของไพ่ยิปซีไพ่ชุดใหญ่นะคะ ไพ่ชุดใหญ่ไพ่ major คือจริงไพ่ยิปซีมีทั้งหมด 78 ใบ แต่จะมาแบ่งเป็น ชุดใหญ่ชุด major จะมี 22 ใบ จะเริ่มจากหมายเลข 0 ถึงหมายเลข 21 ก็รวมเป็น 22 ใบ แล้วก็จะมีชุด minor อีก 56 ใบ ก็จะแบ่งเป็นแต่ละธาตุนะค่อยมาเรียนรู้กันวันหลังเนาะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องไพ่ชุดใหญ่ก่อนนะ Emperor จักรพรรดิเนี่ยเทพซีอุสเนี่ยเทพซุสเนี่ยเป็นไพ่ใบเนี้ย เป็นเทพที่มีพลังอำนาจ กล้าแข็ง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีกายที่สง่างาม หลังจากที่โค่นอำนาจของเทพโคนัสบิดา และปราบยักษ์ และเหล่าเทพที่เป็นปฏิปักษ์เสร็จ เทพซีอุสก็ขึ้นครองบัลลังก์ มีอำนาจทั้งสามภพ มีสวรรค์พิภพยมโลก เป็นเจ้าจักรวาล แต่ไม่ประสงค์จะรวบอำนาจให้กระจาย ไม่ประสงค์จะรวบอำนาจ ให้กระจายอำนาจเพื่อป้องกันการแข่งแย่งอำนาจ เทพอะไรนะ เทพโคนัสบิดา โค่นอำนาจเทพโคนัสบิดา แต่ ไพ่ฤาษีนั่นแหละ ไพ่ Hermit เนี่ยแต่เขาเป็นพ่อลูกกัน เขาจะฆ่าพ่อไม่ได้ ก็แค่เอาไปปล่อยเกาะ เทพโคนัสครองบัลลังก์เป็นใหญ่ อันนั้นเดี๋ยวค่อยเล่าเนาะถึง เล่าตรงนี้ก่อน ความหมายทั่วไปของไพ่ใบนี้ หมายถึงอำนาจ ที่ผู้อื่นยกย่อง ผู้นำ นักปกครอง นักการเมือง เป็นพวกนี้วัตถุนิยม ชีวิตจึงต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ มักเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา การเดินทางต่างประเทศ จักรพรรดิจะทนงในศักดิ์ศรี เป็นคนมีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นตนเองตรงไปตรงมามีเหตุผล รักความก้าวหน้าเจ้าระเบียบ มั่นคงไหม การเงินคนนี้มั่นคง ส่วนมากจะได้จากน้ำพักน้ำแรง ถ้าเป็นผู้หญิงหยิบไพ่ใบนี้ ผู้หญิงจะเหนื่อย แต่ถ้าเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายที่เก่ง เพราะตรงตัวของเขาเลย การงานเขาจะเกี่ยวข้องกับอะไร เจ้าของกิจการ ธุรกิจต่างประเทศ นักการเมือง ข้าราชการ ทหารตำรวจ อันนี้เขาเรียกว่า ราศีแห่งผู้นำ ดาวอังคาร ธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีต้นภพของตนุโลก เขาเรียกว่าราศีเจ้าคนนายคน สุขภาพก็ดูลมแข็งแรงเนาะ แต่ให้ระวังเรื่องศีรษะ ปวดศีรษะหรือระวัง อุบัติเหตุที่ศีรษะ